ให้ความเคารพนับถือ
อันนี้ใช่ดาวขมินเหรอครับ
คุณแม่เข็มทิพนางของเรานะครับทิพนางของเรานะครับ
อ่ะพี่ใช่ดาวขมินใช่ไหมครับ
ก็จะอยู่เป็นเพื่อน
โอ้ดีใจมากเลยได้เจอกับพี่ช่วงนี้งานเยอะไหมครับ
เพราะว่าวันนี้ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับในการสวด
เราก็ไปงานมาด้วยกัน
อภิธรรมนะครับ
ก็อันนั้นมันงานศพนะครับแต่หมายถึงว่างานร้องเพลง
แล้วก็พรุ่งนี้ กำหนดการก็อย่างที่เราเรียนให้ทราบนะครับพรุ่งนี้
อ๋อไปอ๋อร้องอยู่
ช่วง
ครับร้องที่ไหนครับพี่ช่วงนี้
11 โมงนะครับ
ก็เป็นงาน
ในงาน
เราก็จะมีการเลี้ยงพระเพล10
เป็นงาน
อ๋อครับงานที่ไหนครับพี่
รูป
แล้วแต่เขาจ้าง
สวดมาติกานะครับแล้วก็
อ๋อแล้วแต่เขาจ้าง
16 นาฬิกานะครับหรือว่า 4โมงเย็น
เฮ้ยเหมือนผมเลย
ช่วงนี้วิ่งสาย
เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญขอบคุณ
สายจันทร์
ก็ดีนะครับ
เลนจันทร์
หรือจะเป็น
อังคารพุธอะไรเงี้ย
พี่ๆที่
จันทร์ ระยอง
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้ความ
ระยอง สายเขาเรียกภาคอะไรไม่รู้ตะวันอะไร
ตะวันออกครับพี่
เมตตานะครับ
ตะวันออกมาแล้ว
ในตัวของคุณเหลือเฟือมกจ๊กรวมไปจนถึง
ตะวันออกครับพี่ ไม่เกี่ยวกับออกมา
เพื่อนพ้องน้องพี่
ครับ
อ๋อ
ขึ้นมา
ในวงการบันเทิง
งานดีไหม
ขอบคุณมากๆเลย
ก็แล้วแต่เขาจัดแล้วแต่เขาจัด
ครั วแม่ปาร์ตี้นะฮะพี่
อ๋อจัดดีก็ดี
เขา
ไพพี่มานะ
ใช่เขาจัดเอง
รวม